ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับหวยนานาของเรา หวยนานาของเราวันนี้มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ <laughs> วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสอง นะคะ ใกล้จะสิ้นเดือนอีกแล้ว มนุษย์เงินเดือนใกล้จะ มีตังค์ใช้แล้วเนาะ เรามาเริ่มกันดีกว่า วันนี้อารมณ์ดีเพราะมีความสุขนะคะ โควิดใกล้จะหมดแล้วเนาะ มาดูรูทสองตัวบนสองตัวล่างกันก่อนเลยค่ะ รูทสองตัวบนสองตัวล่างของเราวันนี้ รอบวันที่สิบเอ็ดนะคะ แล้วก็สูตรนี้ เข้าดีตั้งแต่เมื่อวานนะคะ ไม่ค่อยจะหลุดนะ ก็ใครก็ใครดูทันก็หยิบยกไป อลองได้นะคะ แต่อย่าเยอะนะคะ แค่ค่าขนมพอเนาะ โอเคค่ะ รูทสองตัวบนสองตัวล่าง ดูเป็นแนวทางได้ทุกเว็บนะคะ ใครไม่เข้าใจก็ดูย้อนหลังได้นะคะ ใครสงสัยก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนะคะ ไม่งั้นก็แอดไลน์มาที่ ไอ ดี ไลน์ของนานาได้นะ ตอนนี้นานาเข้ากะเช้านะคะ ทำงานกะเดย์นะ ถ้าเกิดว่าช่วงไหนเวลาเบรกหรือว่ามีเวลาว่าง เดี๋ยวจะพยายามตอบทุกคำถามนะคะ โอเคค่ะ เรามาเริ่มกันเลยเนาะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ อ่า กล้องจะไม่ค่อยชัดนิดนึงนะคะ เพราะว่ามืดแล้วมันก็จะเป็นเงามืดหน่อย <laughs> ก็เห็นตัวเลขชัดก็โอเคนะคะ โอเคค่ะ เริ่มกันเลยค่ะ สูตรนี้จะมีอยู่ว่าใช้หลักสิบบนนะคะ หลักสิบบนบวกกับหลักหน่วยล่างนะคะ สิบบนบวกหน่วยล่างก็จะได้เป็นสามบวกสาม แล้วก็เพิ่มบวกเพิ่มอีกหนึ่งแต้ม อย่าลืมบวกเพิ่มหนึ่งแต้มนะคะ ก็จะได้เป็นสามบวกสามเท่ากับหก บวกเพิ่มหนึ่งแต้มก็จะเป็นเจ็ดนะคะ เราก็ใช้หกกับเจ็ดไปรูทนะคะ หกกับเจ็ดเข้าไหม ดูรอบต่อไปนะคะ อ้าว มาทั้งหกทั้งเจ็ดนะคะ อันนี้รับไปสองเด้งนะคะ คาดขนมเรามาแล้วนะ ต่อไปนะคะ แปดบวกหกเท่ากับสิบสี่ใช่ไหมคะ สิบสี่ ใครที่แบบว่าเพิ่งเข้ามาใหม่ที่ยังไม่เคยเล่นนะคะ ถ้าเราบวกกันได้เลขสองหลัก ให้ยึดหลักหน่วยคือเลขข้างหลังนะคะ เอ่อ เป็นการคำนวณเนาะ อันนี้ก็จะได้เป็น อ่า แปดบวกสี่ เอ้ย ขออภัยค่ะ แปดบวกหกเท่ากับสิบสี่ เราก็จะได้สี่นะคะ บวกเพิ่มหนึ่งแต้มก็จะเป็นห้านะคะ สี่ห้าเข้าไหมคะ อ่า ห้าเข้าสองเด้งนะคะ รับขนมไปอีกแล้วค่ะ ค่าขนมเรามานะคะ วันนี้ ต่อไปค่ะ ห้าบวกหกนะคะ หลักสิบบนนะคะ อย่าลืมนะคะ ห้าบวกหกก็จะได้เท่ากับหนึ่งกับสองนะคะ ใครที่งงก็ดูย้อนหลังได้นะคะ หนึ่งกับสองเข้าไหมคะ อ่า หนึ่งเข้า อันนี้รับไปหนึ่งเด้งนะคะ ต่อไปนะคะ สามบวกหนึ่งเท่ากับสี่นะคะ ก็จะได้เป็นสี่ห้านะคะ บวกเพิ่มหนึ่งแต้มนะ สี่ห้าเอาห้าเข้าสองเด้ง แต่ว่ามาอยู่ด้านหน้าก็ไม่ได้นะคะ ต้องอยู่ด้านหลังนะคะ อันนี้ห้าเข้านะคะ ยังไม่หลุดนะคะ หนึ่งบวกห้าเท่ากับหกใช่ไหมคะ บวกเพิ่มหนึ่งแต้มก็เป็นเจ็ด หกกับเจ็ด อ่า เจ็ดเข้านะคะ หนึ่งเด้งนะคะ ต่อไปค่ะ เจ็ดบวกสี่เท่ากับสิบเอ็ดนะคะ ก็จะได้เป็นหนึ่งกับสองนะ หนึ่งกับสองเข้าไหมคะ อ้าว หนึ่งไม่เข้า สองไม่มี โอเค หลุดไปหนึ่งแต้ม หนึ่งรอบไม่เป็นไรนะคะ รอบต่อไปค่ะ สี่บวกห้าเท่ากับเก้า บวกเพิ่มหนึ่งแต้มเป็นศูนย์นะคะ ก็จะเป็นเก้าศูนย์นะคะ อ่า เข้าทั้งเก้า เข้าทั้งศูนย์นะคะ สองเด้งนะคะ รัวๆค่ะ หนึ่งบวกศูนย์เท่ากับหนึ่งนะคะ จะเป็นหนึ่งกับสองนะคะ อ่ะ หลุดอีกแล้วไม่เป็นไรนะคะ เราได้สองเด้งหลายรอบแล้วเนาะ <laughs> ต่อไปนะคะ หกบวกเจ็ดเท่ากับสิบสามค่ะ จะได้เป็นสามกับสี่เนาะ อ่า สามเข้าสองเด้งเป็นยังไงล่ะคะ หวยนานาของเราวันนี้ สูตรนี้ยังเข้าต่อเนื่องนะคะ รอบนี้ก็จะเป็นรอบที่ยี่สิบนะคะ ห้ากับหก แล้วก็ไปดูรอบที่ยี่สิบเอ็ดเนาะ เข้าหรือเปล่านะคะ เรามาดูผลสรุปกันนะคะ ผลสรุปของเราเข้าสองเด้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ รอบ สี่รอบนะคะ แต่เราหลุดไปแค่สองรอบ เห็นไหมคะว่ากำไรเน้นๆ ถอนกันรัวๆเลยนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามหวยนานาของเราด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้นานาต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคลิปต่อไปเลยนะคะ คลิปต่อไปจะเป็น สองตัวตรง สองตัวโต๊ด สองตัวบน สองตัวล่างนะคะ สำหรับคลิปนี้ใครไม่ทันดูย้อนหลังได้นะคะ ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ